จากที่แกะออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบต เปิดเครื่องที่ตัดกระดาษนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้ แล้วก็เป็นสายชาร์จนะคะ อันนี้คือสีที่สั่งมาเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นเคส อันนี้คือของที่แถมมานะคะ ก็จะเป็นเคสใสๆแบบนี้ ส่วนกระเป๋าใบนี้ไม่ได้แถมนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา 15 บาท อันนี้เป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ ที่สั่งมาคือสั่งมาแบบเยอะมาก เป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ เวลาเราเปิดเครื่องนะคะ มันจะล็อกอยู่ ดันขึ้น ดันลง ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านในนี้จะมีกระดาษแบบธรรมดาให้เราลอง test นะคะ จะไม่ใช่กระดาษสติกเกอร์นะคะ ส่วนรีวิวการใช้งานเดี๋ยวรอชมในคลิปหน้านะคะ